และเมื่อตอนเวลาเที่ยงเศษๆของเมื่อวานนี้นายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้นำคณะแถลงข่าวโครงการคนละครึ่ง พลัส โดยมีนายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังและนายพยงศรีวณิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงไทยร่วมแถลงข่าวนะครับโดยระบุว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการดำเนินการโครงการคนละครึ่ง พลัส ซึ่งเป็นไปตามนโยบายที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วรัฐบาลต้องการที่จะแก้ปัญหาเร่งด่วนของประเทศในเรื่องของภัยเศรษฐกิจในการฟื้นความเชื่อมั่นคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งหลายและก็เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อให้มีพลังในการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้นนั่นเองครับ และท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกอีกนะครับว่าคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบคนละครึ่ง พลัส เพื่อต่อสู้กับภัยเศรษฐกิจที่เห็นทิศทางชัดเจนแล้วว่าในไตรมาสที่สี่มีแนวโน้มที่จะติดลมการขยายตัวจะชะลอตัวลงเพราะฉะนั้นแล้วโครงการคนละครึ่ง พลัส จะเป็นโครงการหรือธงหนึ่งที่จะมาเสริมจากโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่รัฐบาลได้มีมติเติมเงินไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพื่อช่วยฟื้นเศรษฐกิจเรียกว่ากระตุ้นสั้นได้ผลยาวและกระจายตัวนั่นเองครับกระตุ้นสั้นนั่นก็คืออะไรครับกระตุ้นสั้นคือจะช่วยประชาชน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ในการลดรายจ่ายและก็จะช่วยร้านค้ารายเล็กรายย่อยพ่อค้าแม่ค้าก็จะมีสิทธิ์เพิ่มรายได้จากยอดรายจ่ายที่ประชาชนนั้นจะมาจับจ่ายใช้สอยผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส มากขึ้นนั่นเองครับ ส่วนได้ผลยาวๆคืออะไรครับได้ผลยาวนั่นก็คือจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจได้ผลยาวโดยจะมี พลัส ในสองเรื่องที่สำคัญนั่นก็คือคนที่อยู่ในระบบภาษีจะได้เงิน สองพันสี่ร้อย บาทส่วนคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษีได้ สองพัน บาทอีกทั้งเป็นเรื่องของการเพิ่มทักษะให้กับพ่อค้าแม่ค้าทำให้ขายเก่งมากขึ้นโดยใช้ระบบเทคโนโลยีและก็จะรู้ต้นทุนลดรายจ่ายได้มากขึ้นด้วยเทคโนโลยีครับรวมถึงเราก็จะมีโครงการเรียนรู้เพิ่มทักษะเพื่อช่วยในการค้าขายต่างๆอย่างเช่น เอ ไอ พ่อแม่พี่น้องครับโครงการคนละครึ่ง พลัส นี้ถือว่าเป็นโครงการที่รัฐบาลมุ่งเน้นเป็นเครื่องจักรตัวหนึ่งที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจไทยไม่ให้ติดลมนั่นเองครับเอาประชาชนที่รักทั้งหลายครับมาดูความแตกต่างของคนละครึ่งเดิมกับคนละครึ่ง พลัส กันหน่อยครับว่ายังไงครับเอามาดูครับว่า พลัส ที่หนึ่งนั้นจากเดิมให้ประชากรอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไปแต่ว่าในครั้งนี้นั้นจะเป็น สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไปเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่สมัยนี้มีกำลังซื้อมากขึ้นขายของออนไลน์ได้มากขึ้นมีรายได้มากขึ้นครับ ส่วน plus ที่สองก็คือจะเพิ่มวงเงินสมทบของรัฐต่อวันจากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นสองร้อยบาทต่อวัน เพื่อเพิ่มกำลังซื้อและก็ภาพรวมเศรษฐกิจในการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นนั่นเองครับ plus ที่สามครับคือเพิ่มสิทธิ์ให้ผู้อยู่ในระบบภาษีเป็น สองพันสี่ร้อย บาท ประชาชนทั่วไปได้ สองพัน บาทครับ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท plus ที่สี่คือเพิ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือที่เรียกกันว่า Micro เอส เอ็ม อี ซึ่งก็มีรายได้ตลอดปีไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสนบาท แต่ทว่าในครั้งนี้นั้นจะให้ผู้ประกอบการที่เป็นนิติบุคคลเข้าโครงการนี้ได้ด้วย รวมทั้งวิสาหกิจชุมชนด้วยครับ plus ที่ห้านั่นก็คือเพิ่มทักษะความรู้ Upskill Reskill ให้ร้านค้าผู้ประกอบการรายย่อย เรียนรู้ทักษะใหม่ ใช้เทคโนโลยีมาพัฒนาให้ขายเก่งขึ้น ใช้ เอ ไอ ในการขายธุรกิจสร้างเศรษฐกิจให้แข็งแกร่งจากล่างขึ้นบนครับและท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านก็บอกอีกว่าทั้งหมดนี้นั้นเป็นไปตามนโยบายแนวคิดของนายกรัฐมนตรีในเรื่อง Quick Big Win โดย Quick ก็คือต้องทำให้เร็วจะใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังและถุงเงินนี่แหละครับซึ่งมีอยู่และคนคุ้นเคยอยู่แล้วสามารถนำมาใช้คนละครึ่ง plus ได้ทันทีทันใดเลยครับก็จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้ทันทีนั่นเองส่วนแหล่งเงินงบประมาณนั้นรัฐบาลจะใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทซึ่งเป็นงบประมาณเดิมที่รัฐบาลได้อนุมัติไว้อยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และใช้งบกลางอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทนั่นเองครับแต่ว่าถ้ารวมในส่วนของประชาชนก็จะเป็น แปดหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับพี่น้องและถ้าหากว่าไปรวมกับที่ให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐด้วยอีก สองหมื่นสามพัน ล้านบาทจะรวมเป็นทั้งหมด หนึ่งแสน ล้านบาทเลยครับโอ้โหยอดเงินไม่ใช่น้อยๆเลยทีเดียวครับพี่น้องประชาชนอันนี้แหละครับ หนึ่งแสนล้านบาทนี่แหละจะช่วยกระตุ้น จี ดี พี ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคำว่าบิ๊กนั่นก็คือการใช้เม็ดเงินในส่วนนี้จะทำให้ใหญ่พอทำให้อย่างน้อยเศรษฐกิจไม่ติดลมส่วนคำว่าวินอันนี้จะเป็นการช่วยให้ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการทั้งหลายที่เป็นไมโคร เอส เอ็ม อี สามารถที่จะช่วยกระจายตัวไปทั่วประเทศให้กลุ่มประชาชนและร้านค้าได้ประโยชน์ส่วนสำหรับไทม์ไลน์ของคนละครึ่ง plus จะเริ่มในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะเป็นการเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการครับส่วนวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเปิดให้ประชาชนเข้าร่วมโครงการ ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มใช้จ่ายไปจนถึงสิ้นปี วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเอาประชาชนที่รักทั้งหลายครับยังไงก็ตามแต่ขอย้ำแหละครับว่าระยะเวลาของโครงการเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ครับจำนวนสิทธิ์โดยประมาณ ยี่สิบ ล้านสิทธิ์หรือจนกว่าจะครบวงเงินสิทธิ์ในวงเงินไม่เกิน สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทครับหรือถึงปิดลงทะเบียนวันสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วแต่เกณฑ์ใดจะถึงก่อนแล้วครับพี่น้องครับเอาละครับพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายสามารถเข้าไปศึกษาดูรายละเอียดต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม คำว่าคนละครึ่ง plus พิมพ์เป็นภาษาไทยไปเลยครับก็เป็น ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง พลัส ดอท คอม ครับพี่น้องอ้าววันพรุ่งนี้ยังไงก็ตามแต่ทางตีฆ้องร้องข่าวก็จะนำโครงการคนละครึ่ง plus มาเล่าให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อความกระจ่างมากขึ้นครับพี่น้อง